ใจใจเด็ดมาก ไม่รู้เรื่องนะแต่ไปครับไปกับจรินครับไปอยู่หน้าเวทีโอ้โหตอนนั้นเป็นงานภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแห่งเอเชียจริงๆเกาหลีญี่ปุ่นจีนมาหมดเลยครับ เห็นผู้หญิงคนนี้เขาร้องโอ้โหคนนี้สวยจริงๆครับเป็นนางเอกภาพยนตร์ที่ของประเทศไทยที่สวยมากเขาเตรียมตัวจะมาเต้นระบำผมพาออกไปก่อน ผู้หญิงคนนี้ใจกล้าและทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมาก สินจัยเปล่งพานิชครับ เชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ มองเห็นดวงดาวส่องอยู่บนฟ้า ลมหนาวโชยมา จากที่แสนไกล อยู่ไกลกันเหลือเกินคิดถึง จะขาดใจ ไม่รู้นานเท่าไร จึงจะพบกัน ความเหงา มาทำให้ต้องชอกช้ำลมหนาวยิ่งทำให้ยิ่งร้าวราน เคยใกล้ชิดอยู่ ทั้งรัก ทั้งผูกพัน เจอกันนานๆจะเป็นยังไง ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนอนแล้วป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยบอกที ตรงนี้มีคน ที่ยังคอยหา คอยหาทุกเวลาเมื่อเธอร้างไกล ยังคอยและยังรู้สึก คิดถึง และห่วงใย จะทำยังไง ให้เธอได้รู้ ป่านนี้เธอจะอยู่ไหน ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนานแล้วป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาวช่วยปลอบที ป่านนี้ เธอจะอยู่ไหน ป่านนี้ จะเป็นอย่างไร จะมีใคร ดูแลหรือเปล่า ป่านนี้ คงจะนอนนะป่านนี้ คงจะเงียบเหงา ฝากเดือนและดาว บอกว่าฉันยังห่วงเธอ ขอบคุณมากค่ะ มีป้ายไฟสินจัยด้วยนะคะ แต่ว่าข้างล่างคงไม่เห็นเพราะอยู่ชั้นสาม ป้ายเนี้ย ลงทุนครั้งเดียวใช้หลายงานมากเลยค่ะ เพราะว่า นกไม่ได้มีโอกาสมาออกคอนเสิร์ตบ่อยๆนะคะ ถือว่าครั้งนี้ เป็นโอกาสที่พิเศษมากและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะ รู้สึกเหมือนความฝันค่ะ แต่นกคิดว่านี่คือความฝันที่สวยงาม แล้วก็จะอยู่ในความทรงจำของนกตลอดไปค่ะ เมื่อตะวันลับลาฟ้าก็มองมืดมน จนเงียบเหงา อ้างว้าง เมื่อเธอลาลับไกล กลับหนไหน ไม่ทราบ ใจฉันถามเพียงเธอ
รู้หรือไม่ ว่าภายในดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้ หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ
อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ใน ความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์ ฉันจะฝัน ถึงเธอ
รู้หรือไม่ ว่าภายใน ดวงตาสองนั้น ฉันได้พบความอบอุ่นใจ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคำพูด
อิ่มอบอวนอายอยากจะบอกสักคำฉันได้ถลำหัวใจ ตกอยู่ใน ความรัก เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์
ฉันจะฝั
ฉันจะฝัน
น
ถึงเธอ
ถึง เธอ
ขอบคุณค่ะ
สินใจของไทยโอ้ยไม่ทำให้เราผิดหวังเอ้ยสิน
เก่งพาณิชย์ด้วยได้ไหมคะ
ขอโทษสินใจเปล่งพานิชครับ โอ้ทำไมผมไปติดชื่อเก่าก็
พอใครเรียกสินใจของไทยก็รู้เลยว่ารุ่นไหนค่ะ
ผูกพัน รุ่นโบราณมาก ฝากความรักถึงคุณนกใจด้วยนะ ขอบคุณครับ
วันนี้แอบมาด้วยนะคะ
จริงป่ะ
แอบแอบอยู่ข้างหลังเวทีด้วยค่ะ
โอ้ ไม่เจอไม่เจอกันนะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ ยินดีมากค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณอาด้วยค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ
ครับ สินใจของไทยครับ ทีแรกไปเชิญคุณสินจัยเขาบอกโอ้หนูร้องเพลงไม่เป็นโอ้ยผมเห็นเนี่ยนะเล่นละครกับคุณบอยถกลเกียรติโอ้ยเขาอยู่กับพื้นร้องห่มร้องไห้ร้องเพลงด้วยกอดลูกด้วยเลยโอ้ย ร้องเพลงเพราะครับแต่ไม่ค่อยเลยได้ร้องเท่าไหร่จริงๆแล้วเป็นคนร้องเพลงเพราะมากมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ
อันนี้ถ่ายไว้เลยไหมเนี่ย
ก็ <coughs> งานคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งเนี่ยกว่าจะทำได้นะคิดหลายเดือนนะฮะ คิดอยู่นะ ก็มีคนคนหนึ่งจะคอย ตามความคิดของผมเรื่อย เขาก็บอกว่านี่เธอนี่วันนี้เธอต้องเอาพระไปด้วย ครับก็เป็นคนห่วงใยผมก็เริ่มคิดคิดคิดว่าเราจะทำอะไรจะเราทำงานมาด้วยกันสิบสองครั้งแล้วครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่สิบสาม จนจนไม่รู้ว่าจะคิดอะไรฮะมันหมดแล้วที่ที่ทำทำทำมา